To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than.
กูมันสองดาวทุกเกมไปแล้วแต่กูได้จับแวนอ่ะ
ใช่เปล่า
ก็ดูแต่ skin ก็รู้ skin แวนกูมีครบทุก skin แล้วเนี่ยมึงรู้เนี่ย ไม่มีว่ะขาดแค่ skin ในคีกระบี่เนี่ย skin จีนนั่นน่ะ
นี่นันตยานี่แรงเอาแม่งก่อนเลยป่ะตัวแรกเนี่ยเบียร์ มึงลองระวังลิเตอร์มึง
ไม่ลิกเตอร์แรงเอาไม่เอาแม่งกูเลยว่ากูเนี่ยจะโดนลิกเตอร์
เอาแม่ง
เย้
เอาแม่งเชี่ยอะไร
กูเนี่ยจะโดนลิกเตอร์เว้ย
มึงก็ระวังพุ่มแล้วกัน แต่กูโซนให้
เฮ้ย
มันเอลซ้ายเอลขวามีให้เห็นแน่นอนไอ้เหี้ยมันรอดักแน่นอน ไอ้
มึงเชื่อกูมันมันทำอะไรกูไม่ได้มันมามันโดนกู กระหน่ำซัมเมอร์เซลอย่างเดียวอะ เดี๋ยวเจอแวนโลมเดี๋ยวเดี๋ยว
หนักไอ้เหี้ยหนักเลย แวนลงเหี้ยอะไรหาทำ
เฮ้ยเบต้าอินเดียเอ้ย
อินเดียเหี้ยอะไรโดน report อยู่ครับอินเดีย อ๋อ
ทำไมแวนไม่โดนแบนวะอยากเล่นยอน
หึ
เล่นยอนมึงเนี่ยอยากเล่นยอน
มีลิเตอร์
แต่เวไม่แบนแบน
เชียลิเตอร์งัดเอา
ดาวฟรีแบน อาลิกเตอร์กลางโอเคกูกดกับเทวได้กันอะ
ชิวชิวไอ้ดาวฟรีกูจับอารมดาวฟรีกูบอกแค่นี้แหละนอกจากมึงตึงจัดจัด ตัวมันชิวอยู่แล้วเล่นโลมอ่ะ คิดอะไรไม่ออกเอาลำมาดาวฟรีอ่ะ นอกจากทีมเอ๋อจัดจัดอ่ะเฮียจับให้แล้วคือได้คิวแล้วคิวหนึ่งฟรีๆแหละใช่ปะ มันจะไม่ไหววะ
เออแต่ตอนแรกมันกับชีวิตมึงอะถ้ากูตีอะเรื่องมึงหายไวเหมือนกันนะเว้ย
หึ
เอ้ยไม่ได้ไปนะ
เฮ้ยมาดิมาดิ
ตีมังกรอยู่นะ
เฮีย
มันเยอะ ไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวฟาร์มก่อน ช้าอยู่ รอดักควายดีกว่า
ไปลิเตอร์ไปลิเตอร์ไประวัง นารายามาด้วยไอ้เฮีย
สิบลิ
นารายาวกูนารยาวกู
ถ้ามันไม่ใช่หมวยสิบ
ตัดยิงเป็นแครี่ไอ้เฮีย
มึงทับไอ้ไอ้ลูกน้องกู
เร็วดิดิดิ ดิดิเออสัตว์
เวเลยมัน
อย่าให้ถึงมือกู
เอาหลุดเดียว
เฮียกูโดนละ
ต้องถึงแหละ
กูสโลว์ให้แล้วกูสโลว์ให้แล้วแค่นั้นแหละ
ไม่ต้องถึงหรอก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  กลับดีกว่า
มีน้ำมาน้ำหมดวะ
เอาดู
ปล่อยเสือจนหมดป่าแล้ว
ลงมานะบอกเรื่องหมด เก็บมานะเทียนเรื่องหัว
ถ้ามึงไม่ตายนี่น่าจะได้สามดาว เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดู
ไม่เคยเคยได้สามดาวแต่แต้มแต่แต้มมานะมันต้องค้างอยู่เก้าสิบอะ
หรอ
เคยได้เยอะสุดอะสองสองร้อยสิบสอง ถ้ามีเพิ่มดาวก็สี่ดาวอะ
เออเห็นคนได้อยู่สี่ดาว พวกพวก
มันต้องมีเพิ่มดาวอะมันจะได้
พวกตอนนี้ชนะวะ
เอ็ม วี พี
ออฟเลนก็โหดอยู่ แต่เดียวที่สโลว์แล้ว
ตาย
เกียมัน
ตายดีตายดี
เดี๋ยวนะ
โอ้โหคือใครมานาตยามา
เฮ้ยลิงมา
คือใครวะ
ใครก็ได้นารยาไม่มาอยู่นู่นอยู่ตรงกลางแม่น้ำ กลัวแม่งจริง
เทลเทลเทล
เออเดี๋ยวกูจับให้ เอาดิกเตอร์ก็ได้เอาดิกเตอร์ ดิกเตอร์ตายไอ้เหี้ยไม่เหลือหรอก เกียรอดมันก็ห้อยหลวงปู่อะไรสักอย่าง ก็ต้องขอของดีมาแล้ว กูอยากลองไอ้นี่
ตัวอะไรเปล่าลิง
กูอยากลองไอ้นี่วะ
ลิง
กูอยากลองเอาโคนี่วะแรง เมตาอินเดียเลยวะ เอาดีให้ให้
แอ๋กูนาตยา
ที่นี่เปรี้ยวละ
เพราะมันจะตายอยู่แล้วกูหิวกูจะบัฟเกินไป
เปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ดเนี่ย ไอ้นี่เปรี้ยวจี๊ดเนี่ย
เออกูอยู่บัฟมันเกินไปมันจะตายแล้วไอ้เอ้ยเทลเดียวเราพอดี
ไอ้หิวโซ่ดิวะ
แกทั้งหมดคือเหยื่อของฉัน
จะประมาทดิวะเฮ้ย
เฮ้ยเทลมันสองศูนย์นะวะ แม่งต้องเอาแม่งก่อนอะล็อกเป้าเลยวะ
มาดิมาดิ
เทลจ๋าแม่ดูอยู่ จับมัน
มามามา
พลิกไป พลิกไปพลิกไป
เออเนี่ย
กูหมดแล้ว
เฮียเทปกูมีฮิวโอ้โหสัตว์ฮิวไม่ทันเฮียโอ้โห
ตายแล้ว
ตายลิกเตอร์
กี่ตัววะน่า
ไม่ตายสัตว์
กี่ตัววะน่า
กูท้ออ่ะไอ้เฮียมันไปหาแต่ผัวมันไอ้เฮียวิลล่า
เอออยู่นี่โอ้โห กูไม่เจอพวกกูรักพวกนี้ พวกแม่งทำให้ทะเลาะกันเดียวอะ วิลล่ามีตังค์ใช่เปล่าแล้วมีเลิกกับบิโล เจอกูเดี๋ยว สร้างความความแตกแยก ของกูตังไอ้กูจะเห็นหน้ามันเดินคู่กับผัวตลอดเลยเฮ้ยอิดว่ะ
ฮีโร่มันแบกอยู่แล้วดาวฟรีไปตอนเนี้ย คนเล่นๆก็ได้ดาว อยู่ เอ้ยไอดีหลักไม่เจออย่างงี้นะไอดีหลักกูเจอแต่เฮียก็ไม่รู้ตึงๆเลยตึงเปี้ยเลย
วิ่งเข้าไปฟิกเกอร์ไปจับได้ป่ะ
ที่ปั๊มเดียวมันฟิกอะมันฟิกอะมันฟิกอะ
เฮ้ยมันฟิกหนีแล้ว เอาป่ะผมฟิกไปจับมันได้เอาป่ะ
ฟิกจับเฮียอะไรกูเป็นโลมกูต้องจับไม่ให้มึงจับ เอาเดี๋ยวดิ
นี่ไง
กูหิวให้ไม่ต้องกลัว
โอ้โห
ยาวๆยาวๆต้องมียาวๆเราได้แล้วปีตัวหนึ่ง
มันจะยามาดิมันไม่ยาวเลยเพราะกลับกลับกลับไหมเราจะกลับไหมหรือไง
กลางกลางกลางไปเวทบูดิ มีบูปะเออบูดิ
เฮ้ย
กูกลัวแม่งมาเลยดีกว่า มาดิมาดิ ผมไม่มาไม่มาเอาเอาบวนบวน พิกเตอร์มาไอ้เหี้ยอารยามาถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ตัดยาด้วยถอยถอยถอย
ตัดมามาทั้งหมู่บ้านเลยเหี้ย กลับเลนกลับเลน
โทรไป ฟาร์มต่อดีกว่า
เฮ้ยกูเติมกลางแล้วนะเพื่อนกูโดนเซตจ่อ
เดี๋ยว
มาตามเลยตามเลย
จะเซ็ตอยู่ ไปมึงนะ
กูจับได้แต่ไม่มีคนซอยฮะ วิล่าแม่งไม่ไม่เป็นไหมเอ้ย
มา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 
รอวะ
มึงก็ดูมันเดินแต่กับผัวมันดี
เน้นป้อมด้วย เอานาตยามา
เฮ้ยใครใครเนี่ยพูดมาน่ะ
ยัดแล้วกูยัดแล้วถามมาดิ
กูสโลกูสโล
ถามดิ
ติ๊กโจกไอ้สัตว์เรียกว่า
ตาย
เทลฟรีเทลฟรี
นี่กูสโลให้อยู่กูสีโลให้อยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
โดนเทลฟร โดนเทลฟรีไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์เอ้ยโดนเทลฟรี
ตีอะไร ลิงมา กูอยากตายว่ะ ลิงไอ้เหี้ยลิงแรงเกินน้องชายพี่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 ไอ้เหี้ยลิงโคตรแรงเอาแม่งดิเอ้ยสัตว์
เอ้ย กดกับตา
เหี้ยกูเกือบแตก ไอ้ลิงแรงไงวะเอาดี
ไม่ได้ดูของมาดิ ที่ทำมันแต่ไม่แรงเลย
ลงกูดิเอากูไม่ลง มีเครื่องอันนี้มีเครื่อง ไอ้เหี้ยแล้วกูดาวดิวะ
Dragon has been defeated.
เอาคนนี้มาให้มันรู้จัก
อาราบาโกนี่เดียวอ่ะ
เอออย่าเผาแรง นี่กูจะออกก่อไฟด้วยซ้ำ
ติดไหนวะน่า เติมความแรงเอาแม่งบ้าเอาแม่งบ้า
เอาดิเอาดิ ไอ้เดี๋ยวนะ เอาดิเอาดิเนี่ย ตายตาย สวย
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะ
ที่นี่ที่นี่เขาบ้า
แม่งเอ้ย
<laughs> เขาเดี๋ยว
ปิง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 
อ๋อโอเคโอเคโอเคปิงรู้มือรู้มือ ยาวเลยยาวเลยอย่างนี้ยาวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมนะเห็นไหมนะ
อย่ากลัวอย่ากลัวกูมีจับไม่ต้องกลัว กลัว
เอ้ยต้องงี้ต้องงี้
ไอ้เหี้ยนี่เอามึงบ้าไปเนี่ยไอ้เหี้ยตัวแนบแนบลิงเลยเหรอโอ้โห
เอ้
ไอ้เหี้ย
ย
ดีนะเมื่อกี้บีล่าไปช่วยทันไอ้เหี้ยไม่งั้นตายอะ
เออดีถ้าไม่เป็นตายไม่เราตายเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยยืนเอาตัวแนบป่าเลยกูหลุดเลย
เอาตัวขนาดมึงยังตัวเนี่ยป่าได้เลยกูมันจะแนบไปได้วะ
กูเป็นโลมไอ้เหี้ย
เออกูก็เป็นแครี่ ไอ้ป้อมล่างเลย
บอลลอนบอลลอนเอ๋อบอลลอนเอ๋เอ๋อจัด
ซอยป้อมดีกว่ากู เดี๋ยวอย่าเพิ่งมานะเดี๋ยวมากูตายนะเนี่ย
ยังไงเอาดิวัดดิ วัดเรียบร้อยวัดดิ
แรงกว่าเลือดกูไม่เต็มเลือดมันเต็มเลือดกูครึ่งหลอด แม่งท้ายเหี้ยเหี้ยนี่กูท้ายกูก็ดีกูก็รอดอยู่เลย
ไอ้ จะยิวขึ้น
แต่นี้ ผมเจอแวนโลมกูเดียว
เหี้ยหาทำ
ไม่ใต้อินเดียไม่ใต้อินเดีย คุ้มอยู่แหละก็กูได้ป้อมล่างเลยแรกกับ แรกกับเทลเกิดก็ไม่น่าคุ้มอะไรละ เทลรวยกูอะ
อืม ดันมาดันมาดันดันดันกลางมา
ดีไปนะ
ดาฟรีนะดันกลางมา
ไปรอดักลิงตรงบัฟฟ้าป่ะ
เออมึงไปเลย
บัฟฟ้าเพิ่งเกิดอ่ะ
มึงไปเลยเดี๋ยวกูเอาไป มามามา โอ้ยปังตาย
เอ้ามึงไม่เอาอ่ะมึงไม่บอกกูแม่งกูลืมเห็นมานาวมึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจบแล้วเกมอ่ะมันชิวๆแล้ว
แล้วถ้ากูโดนล้วงใครจะจับให้กูอ่ะ
เออสัตว์สบายตีป้อมก่อนเบื้องต้นอ่ะ
อันนั้นไม่
มันไม่มีอะไรยากอ่ะ
โอ้กูซอยป้อมดี
ตีป้อมตีป้อม ตีป้อมก่อนอย่างแรกกูจะตายห่าแล้วไอ้สัตว์ กูสโลว์ให้อยู่
เอ้ากูฟิกเกอร์ไปไหนของกูนะกูจะฟิกเกอร์เข้าสภาพภาพกูฟิกเกอร์ไปไหนของกูนะ
กูจะตายห่าแล้วไอ้สัตว์ วิล่ามันเป็นไหมวะ เอาดิเอาดิเออ
มันเป็นอยู่มันก็ตันให้กูฆ่าอยู่
เอาดิเอาดิตีป้อม
ไม่จบอ่ะไม่จบอ่ะไม่ตีป้อม
โอเคซะบ่เฮีย เอวแรงไอ้เฮีย
อ๋อ
ไอ้เฮียจบได้ก็ไม่จบเนาะ ตายหมดหม้อไอ้เฮีย ตายหมดแล้วไอ้สัตว์
ทำไมกูไม่จบวะสัตว์ทำไมกูไม่จบวะ
ตายเฮียกูตายสัตว์ นี่สัตว์
ไม่
สวย
เวลาตาย
จบได้ก็ไม่จบไอ้เหี้ยลีลา
เออใครไม่จบวะกูอยากให้กูรู้นะ
มึงไอ้เหี้ย
ไม่ ไอ้เนี่ยกูก็ไปไล่ฆ่าเขาอีกแค้นแค้นมัน
เนี่ยกูอยากลองว่ะเอา
บอกเลยดิกู
แล้วกูนี่กูจะแรงขนาดไหนกูเข้าไปจับสนๆอ่ะ
นะ
โซนบาง
กูซอยจิก
ตัวบาง
ออกธนู ออกธนูดีกว่า
เอ้ ไอเทลตัวแบกนี่หว่าเอาเอาเทลก่อนเว้ย ดูตัวแบก
ได้ไงเทลมันฟรีไงกูแม่งโดน จะมีใครเอาไปเอาเทลงี้
ตามมาตามมาตามมาเดี๋ยวกูพาเฉิดตามมาเลย
มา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 ช่วยมูลเดี๋ยวมา
เอาดิดิ
กูไม่ฟิกกูไม่ฟิก
เดี๋ยวไม่ต้องฟิกหรอกนาทีเนี้ย ไม่ต้องฟิกหรอกนาทีเนี้ย อืม
ดูกูดูกูโอ้แม่งก็ยายซะเด้
อืม
แม่งก็ยากูไว้เป็นหลอก
แล้วมึงไปไหนมึงไม่ตามกูมาล่ะเมื่อกี้เนี่ยโอ้
กูเดือดร้อนกูไม่ฟิก
มึงไม่ต้องฟรีก็ตามกูมากูจับก็ได้ฟรีแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
กูได้ไงกูได้มึงสองตัวไงเมื่อกี้กูฆ่าได้สองไงเว้ย
แต่มึงตายมันไม่คุ้มไอ้เหี้ย
เออ มาคุมเลยกูก็ได้เทลไงกูได้รวมกับแครี่มันไง กูโดนเมด กูโดนเมดตาย ไม่ได้ก็เดินกับผัวรักผัวยังเลยนะไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห บนอ่ะ
ดันไป
กูไปกันก่อนลิงแต่ลิงอยู่บนน่ะดิ
เออเดี๋ยวพอให้
ลิงเอาดาร์กปะวะ
เอาเหี้ยอยู่นี่ ทันกูช่วยทัน ดันไปเลยดันไปเลย
ไปเลย
ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลย ไอ้เหี้ยเพื่อนเราน้อยเลย
เอาดาร์กไปแล้วอ่ะเราเอาดาร์กปะมึงกับกูเอาดาร์กได้ปะ
ได้ได้ แต่เพื่อนเอาอยู่ดิ
ไม่ต้องมึงกับกูหรอกกูคนเดียวกูคนเดียวดีกว่า กูซอยดาร์กอยู่คนเดียว
ไหวเปล่า
ไม่ไหวไม่ไหวมั้งเดียวหลอดดาร์กอะ ตายแล้วน่ะ กูดาร์กกู
ไปมาดิมึงมาดิมึงตามกูมาเลยโอ้โหไม่ได้ไอ้เหี้ย ช้าไปช้าไปละ
ไปล่าง
รอเล่นฉลามรอเล่นฉลามรอเล่นไอ้ฉลาม
ไปล่างครับ มันเห็นมันจะเห็นเสือมึงปะน่ะ
ไม่เห็นเสียงนี้อะไรอยู่ในพุ่มเห็นเสือกูหลุดเลย <laughs> สร้างเสือหลุดพุ่มเหรอ
เฮ้ยมันต้องเห็นดิ
เห็นก็เหี้ยแล้วมันไม่ได้ roleplay สัตว์ไม่ได้ FiveM ยังไงเทวเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเออ ไอ้เหี้ยกูฮิวไม่ถึง จัดระบังจัดเลยวะ ไม่ได้วะ ต้องสายแล้วคนนี้ไม่ work วะ
บอกอะไรมาทูบเทววะ เทว
เหี้ยมึงตายเยอะไปสำหรับ carry อ่ะมึงตายเยอะไปมึงความห้าวลงหน่อย มึงไม่ต้อง flick กูอ่ะ flick มึงอะตามมึงให้ทันก็พอ ต้อง flick สองคนนี้เอาไว้หนี
มันไม่ทันในปัญหามันอ่ะ
เอาไว้หนีเหี้ย
ไอ้พี่มึงจะฆ่ามันมึงก็หนีเลย
มึงตายไปไม่คุ้มไอ้เหี้ยตายบ่อยเกินเจ็ดตัว ต้องใจเย็นกว่านี้
พี่ไปจับบ้าน
นี่กูนึกว่ากูตายเยอะกูตายแค่สามเอง ที่นี่รอดตายไปเจ็ด ตัวมึง carry มันไม่ใช่ roam ด้วยไอ้เหี้ยใส่อย่าง
เฮ้ยกู กูมันใช่อ่อนแอเว้ย
วีล่ามาอยู่กับกูอะได้คือได้ฟรีเลย
โรมต้องตามกูกูไม่ได้ตามโรม
คือวีล่าเนี่ยมากูเนี่ยได้ฟรีเลยคิวนึง แม่งไม่มา
แต่มันไม่มาไงมันอยู่กับผัวมันไง
มึงมาดิสามตัวเดินตัวด้วยกันสามตัวมึงไปไหนมึงมาดิเอา
โอ้
เฮียโบบาลอน
หลบปุ่มจับของอยู่
มูหลาดให้มูหลาดเก็บ มาดิเฮียกูมาคนเดียวเนี่ยเห็นไหมโอ้โหเฮียกูโดนเนี่ย
เออ
โดนเนี่ยแต่กูบอกให้มาเฮียไม่มา
เคลียร์คลิปกลางอยู่ไม่ปล่อยคลิปกลางลงไปเออไม่ต้องเคลียร์เออ
เหี้ยพลิกแล้ว กูได้แค่นี้แหละกูบางจัดเลย
โอ้ลูกตาย yes
เรียบร้อยแพ้แล้ว
กูหลาดได้หลิงแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเทลโคตรฟรีเลย
แต่มันไม่ก็ล้วงตัว เข้าไปกูโดนเทลสองทีกูตายแล้วถูก แล้วมึงจับเทลแล้วก็ปัตยาก็แม่งเล่นกูอีก โอ้แล้วเวลา
นี่วิลาแม่งเล่นติ่มเกิน นี่กูตายแล้วเนี่ยตอนนี้ไอ้เหี้ย
มีเมดด้วยเหรอมันมีวิล่าอะไรเกมนี้ ไม่ไม่เห็นมันจะไปช่วยแก๊งลากที ดาร์กวะเปิดดาร์กไหมโซนดาร์กไหม
มันเอาได้ เอาเหี้ยโดน
อ้าวได้
มาดิมาดิ กูถ่วงให้อยู่กูถ่วงให้ถ่วงเวลาให้อยู่กูถ่วงเวลาให้อยู่
เดินอยู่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 
ถ่วงเวลาให้อยู่ ไป เอาดาร์กดิ มึงมึงไหวป่ะไหวป่ะเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเทลมา
เข้าไปแทงดาร์กให้หน่อย เออเฮ้ย ไม่มีจับอ่ะ
อีกสามวิสามวิ
กูไม่ได้ตีดาร์กนะ
อย่าอย่าถอยถอยถอยมันมาเติมแล้วมันมาเติมแล้วถอยถอยไปถอยไป แรงดีเฮียเทลโคตรแรงอ่ะโคตรพ่อโคตรแม่แรงอ่ะ มึงอย่าแหลมเว้ยมึง เอาง่ายเว้ยมึงให้มึงให้นาตยาตายก่อนหรือเทลออกก่อนเดี๋ยวกูจัดการมึงก่อน ใจเย็นๆอย่าลึกอ่ะยืนอยู่ตำแหน่งยืนซอยอยู่ตำแหน่งหลังพออย่าอย่าหิวไอ้เหี้ย มันแยกดันบนว่ะ เพื่อเราตายคนหนึ่งมันก็ตาย
มันเอาดาร์กป่ะวะ
ไปดิ
กูด้วยมันเอาดาร์กกันอ่ะ เทลไม่อยู่อ่ะเดโฮดาร์กมันเอาดาร์กแน่
เออ นี่ไงวิกเตอร์
ๆใช่ไงคือ
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาเอาเอาว่ะเฮีย ไอ้เหี้ย รัดได้ปะเอากูรัดได้ปะเฮีย กูรัดได้เฮีย ตามดิ ได้ปะเออ คุ้มคุ้มคุ้ม
โอ้เทลไปเชียวไอ้เหี้ย เทลมันเชียวไอ้สัตว์เอ้ย
จบได้จบได้เอา
กูสาวพลิกแม่งกับแม่งเล่นมัน
มึงหิวไปเฮีย
โดนมันสวนไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่
เฮีย
ทำให้ทีมชนะได้ก็ได้อยู่
อย่าไอ้เฮียอะไรมึงควรจะอยู่ครับไม่ให้คนตาย จบได้น่ะ
ถ้ามันไม่จบบ้านนะ มันจะเอาสามทางโอ้
ยังไม่มา
นี่มึง จะเล่นสามทางเหรอ
จบแล้วจบแล้ว จบแล้วที่อะไรวิล่าไม่มาวะเฮีย
โอ้ มันจะเอาสามทาง
เออจบแล้ว
เออคลิปจบคลิปจบให้มันรักอะ
อ้าว ป้อมตีบ้านหรือมันยอมปะ คลิปตีเหรอกูดูไม่ทัน
ไอ้คลิปคลิปตีคลิปตีคลิปตี
กันกันไม่
คลิปตีโคตรแรงเลย
มึงควรจบนานแล้วไอ้เฮียถ้ามึงไม่แหลมอ่ะไอ้จริง มึงรีบเกิน
โอ้เอพีอ่ะเยลลู ได้สามดาวว่ะ
ใช่เหรอ มึงไงนะ
เชื่อกู
ไอ้เฮียอะไรเรื่องนี้
สามดาวเฮียพีก็ไม่ได้เหรียญทองก็ไม่ได้จะเอาสามเอาในเดมาสามดาว มึงกับสองดาวใช่ป่ะ
ก็เผื่อเล่นตัวรองเออสองดาว เล่นตัวรองแซงตัวหลักเล่นบ่อยๆอ่ะ ตรงอ่ะ ปกติมันไวกว่าอยู่แล้ว